การสำลักก็คือการที่มันมีสิ่งแปลกปลอมนะฮะลงไปในหลอดลมของเรา
ครับ
นะครับซึ่งปกติแล้วตรงนี้มันเป็นเขตห่วงห้ามมันไม่ควรจะมี
ครับไม่เหมือนอาการติดคออาการอะไรติดคอ
ไม่เหมือนติดคอ ติดคอคืออยู่ข้างบนยังไม่ผ่านตัวกล่องเสียงหรือหลอดลมลงไป
ครับ ฮะ
ครับ
ซึ่งหลอดลมเนี่ยคือหลักหน้าที่มันสำคัญคือเป็นเรื่องของการหายใจ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันบังเอิญมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป
ใช่ครับ
คือมันอยู่ใกล้ๆกันฮะข้างใน
มันอยู่ในลำคอนะคือส่วนใหญ่ก็เป็นการกลืนลงไป
ครับ ครับ
นะครับยกเว้นว่าบางอย่างอย่างเช่นฟันปลอมเนี้ยอาจจะไหลลงไปในคอนะครับ
อือหือ
ในคอของเราเนี่ยมันมีหลอดลมอยู่ข้างหน้าและมีหลอดอาหารอยู่ข้างหลัง
ครับผม
นะครับ ไอเราก็อยากให้อาหารมันลงไปทางหลอดอาหารนะ
ครับ
แต่บังเอิญมันหลุดเข้าไปทางข้างหน้าก็ข้างหน้าก็คือเหมือนกับเรากลืนอาหารและก้อนสีแดง
อือหือ
ครับ
นะครับภาพที่2เรากลืนลงไปที่คอ
ครับ
ใช่ไหมครับลิ้นเราผลักอาหารลงไปละตรงนี้มันเป็นทางสองแพร่งอยู่
อือ
ครับ
นะฮะข้างหน้าคือหลอดลม
หือ ครับ
นะฮะ เวลาเรา
คือด้วยปกติมันจะต้องลงข้างหลัง
กลืน ใช่
คือคอควายเนี่ยคือลงถูกต้อง
ถูกต้อง
ลงถูกต้องคือเราเคี้ยวละเอียดแล้วมันไหลลงมาตรงนั้นถูกต้อง
อ่าฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่พององูเนี่ยมัน
งองูก็ถูกต้องงองูคือผ่านหลอดอาหารลงไปละ
จะทะลึ่งไปข้าง ถูกล่าง อ๋อครับผม
คือช่วงคอควายเนี่ยเป็นช่วงสำคัญเพราะว่าพอเรากลืนเนี่ย
ครับ
คนเราจะมีฝาปิดกล่องเสียงอยู่
ครับ
อือหือ
นะไอ้ที่ยื่นๆออกมามันจะต้องพับลงมาเพื่อปิดรูตรงนั้นไว้นะพร้อม
ก็คือตอนถึงทางแยกเนี่ยมันเลือกถูกไหมเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
อ่า
ก็คือเราต้องป้องกันตัวเองนะเอาฝาปิดลงมาปิด
อ๋อ แสดงว่า ครับ
นะกล่องเสียงหดตัวเข้าหากันนะทำให้รูมันปิดสนิทอาหารมันจะได้ลงไปในหลอดอาหาร
ฮะ ที่เขาบอกว่าเวลากินข้าวอย่าพูดนี่คือแบบนี้ไหมฮะเกี่ยวไหมฮะเวลาเคี้ยวเวลากินข้าวอย่าพูดเพราะพูดเสร็จมันจะมีโอกาสหลุดลงมาตรงนั้น
ตรงนั้นเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องเปิดกล่องเสียงเพื่อพูด
อ๋
ครับ
ให้เสียงมันออกมา
อ
เพราะฉะนั้นถ้ากินข้าวเคี้ยวอยู่ มันจะไม่หลุดแน่นอน
อ่า
ใช่ฮะ
ครับผมสีแดงที่ว่าไม่ใช่แค่อาหารถูกไหม
อ๋อ
ใช่ฮะ
บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ร่างกายผลิตขึ้น
ใช่ฮะ
เช่น
เสมหะ
เสมหะ
น้ำนม
น้ำมูกอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อมันก็เลย
อืม อ๋อแล้วมันลงไปติดที่หลอดลมก็ทำให้เราติดติดขัดขัดอย่างนี้
ใช่ฮะ
ครับผมนะครับแล้วใครที่เสี่ยงกับอาการสำลักจนมันรุนแรงจนถึงเพราะแน่นอนพอไปอุดหลอดลมมันหายใจไม่ออกมันตายได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับก็หลักๆก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับกลุ่มคนไข้โรคสมองนะฮะคนไข้สมองเสื่อมอัลไซเมอร์พาร์กินสันแล้วก็คนไข้ที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงบางชนิด
อือหือ อ๋อ
คือเพราะเขาควบคุมไม่ได้
ครับผม
อือหือ
ก็ผมอธิบายกลไกอย่างนี้คือปกติคนเราจะมี reflex ของการไออยู่
ครับ
อือหือ
นะฮะพออาหารมันลงไปที่หลอดลมหรืออะไรก็ตามลงไปเนี่ยเราจะไอออกมานะพอมันไอ
อ่า
พุ่งหลุดออกจากหลอดลมอันนี้ปลอดภัยละไม่มีอันตราย
เออซึ่งปกติมันเป็นสัญชาตญาณของผมเป็นหนึ่งคนเวลาแบบสมมติเดินทางแล้วไปอยู่บนเครื่องบินเงี้ย
นะครับ ครับ
หลับหลับหลับไปปุ๊บมันจะทีสะดุ้งตื่นเพราะมันสำลักติดคอ
ใช่ครับ
มันก็คือเป็นกลไกอันหนึ่งคือร่างกายมันจะปลุกให้ตัวเองตื่น
ครับมันจะต้องไอออกมา
แล้ว มันจะต้องไอออกมา
อะไรติดคอพี่เอิร์ธตอน
ครับผม
เออ
นอนนอนอยู่อะไรเราไปติด
มันก็จะเป็นแบบนี่ไงเหมือนเสมหะหรือแบบน้ำมูกหรืออะไรเงี้ยใช่
อ๋อมันไหลลงไปติดเองแล้วมันก็ทำให้เราสำลักก็ตื่นขึ้นมา
ใช่เออ
อ๋อ
มีได้นะฮะคือเวลาเราหลับเนี่ยน้ำลายเราสร้างตลอดเวลา
ครับ
นะแต่เราก็จะคอยกลืนอยู่โดยอัตโนมัติอยู่ด้วย
อือหือ
ครับ
นะแต่บางทีน้ำลายมันเยอะ รือว่าจังหวะการกลืนมันไม่ตรง
ครับ
มันเข้าไปหลอดลมเราก็รู้สึกสำลักขึ้นมา
ก็อ๋อ
หรือว่าแบบเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
ครับ
ตรงนี้ก็คือกลไกการไอของเขาลดลง
ใช่ไหม ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ การเคี้ยวการกลืนของเขามีปัญหา
อือหือ
นะครับ อาหารชิ้นใหญ่เราเคี้ยวให้ละเอียดไม่ได้นะฮะมันก็ลงไปหลอดลมง่ายนะครับ
อืม
เวลาเราทานอาหารเนี่ยเราจะต้องสร้างน้ำลายขึ้นมาน้ำลายจะไปคลุมอาหารไว้ให้มันเหนียวมันจะได้ไม่หลุดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับแล้วเวลาเรากลืนมันจะลงหลอดอาหารง่ายขึ้น
อืม
พอคนอายุเยอะกลไกตรงนี้เสียไปหรือการควบคุมลิ้นการควบคุมกล่องเสียงเสียไปมันก็จะหลุดลงหลอดลมได้ง่ายขึ้น
อ๋อ มันเป็นอะไรเป็นความเสื่อมของร่างกายสำหรับผู้สูงอายุเหรอ
เสื่อมด้วยแล้วก็โรคบางชนิดอย่างเช่นคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบ
อ่า
ตรงนี้กล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงไปครึ่งซีกนะฮะรวมถึงกล้ามเนื้อลิ้นกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อกล่องเสียงด้วย
ครับ อัลไซเมอร์ด้วยไหม
อัลไซเมอร์นี่เขาจะช้าๆหน่อยเขาจะช้าๆเขาจะอมๆนะ
ฮะ
อือหือ
บางทีเขาไม่ได้กลืนแต่ว่าน้ำมันไหลลงไปละ
อือหือ
มันก็ไปจอด ตรงทางแยกตรงนั้นมันก็หลุดเข้าหลอดลมง่าย
ฮะ ครับลืมกลืนอย่างนี้
อืม
ครับผมกล้ามเนื้อเขาจะขยับช้า
อือหือ
ฮะ
อืม
ก็แสดงว่ากลุ่มคนเสี่ยงมีเยอะมาก
ครับผม
ครับผมนะครับหลายหลายวัยเนอะ
ครับผมแล้วอันแบบไหนที่อันตรายที่สุดที่แบบคนเสียชีวิตมาเยอะแล้วที่เราควรจะระวังครับ
อันตรายมันจะมีอยู่2อย่างอันที่1ก็คือ
ครับ
สิ่งแปลกปลอมอันนี้ ก้อนใหญ่
ใหญ่
แล้วมันลงไปอุดหลอดลม
ครับ
นะฮะหลอดลมนี้ถ้ามันอุดสนิทปุ๊บเนี่ยลมไม่เข้าเลยเรามีเวลา 4-5 นาทีสมองขาดอากาศแล้ว
ครับ
นะครับ กับอันตรายแบบที่2ก็คือแบบที่ชิ้นมันเล็กหน่อยแต่มันลงไปถึงปอดนะครับ
อือหือ
เราไอมันไม่ออกหรือกล้ามเนื้อเราไม่มีแรงคนอายุเยอะนะครับลงไปถึงปอดสุดท้ายมันก็จะติดเชื้อ
ครับ
อืม
ด้วยเชื้อโรคที่ผ่านจากลำคอลงไปหรือว่าด้วยอาหารเองที่มันมีการเน่าบูดเกิดเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาปอดก็จะติดเชื้ออักเสบ
ครับผมซึ่งถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยมันก็จะมีปฏิกิริยาร่างกายชัดเจนแต่แบบที่สองนี่คือกว่าจะไปแสดงอาการกว่าจะติดเชื้อเนี่ย มันต้องอาศัยระยะเวลาแค่ไหนยัง
ตั้งแต่วันหนึ่งไปจนถึง 2-3 วันหรือบางคนก็เป็นเดือนก็มี
อาการมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มีไข้มีไอมีหอบเหนื่อยมีเจ็บหน้าอก
อ
อ๋อคืนนี้มันเริ่มืไปติดเชื้อข้างในแล้ว
ม
แปลว่าเชื้อมันมาละ
อ๋อ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นน้อยจะ
มีโอกาสได้หมด
มันได้หมดเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังยิ่งโดยเฉพาะผู้สูงวัย
ถ้าสมมติว่าเจออาการแบบอาการหนักอาการหนักมาคุณหมอสิ่งแรกที่คุณหมอจะทำคือไงถ้าสมมติ <coughs> คุณหมอติดคอยังพอหายใจได้แต่มันติดติดอยู่อย่างเงี้ย คุณหมอต้องเอาอะไรลงไปคีบหรือว่ามันจะมีวิธีช่วยแบบกระทันหันไหมเผื่อว่าคนทางบ้านทำได้เลยครับ
อือหือ
ครับผมดีที่สุดคือให้ไอเอง สมมุติเรานั่งทานอาหารกันอยู่
อ๋อ ครับ
คุณตา ติดคอละติดคอ
อ่ะผมจะทำเนี้ย <coughs> ผมจะพยายามทำเงี้ยเออ
ผมถามก่อนคุณตะอาหารติดคอใช่ไหมครับ
ครับ
มีเสียงอยู่อย่างนี้ปลอดภัย
อ๋ออ่ะใช่เวลานั้นมันจะพูดไม่ได้เลยเออ
อ๋อ จริงจริงจริง
เนี่ยมีเสียงนี่คือลมมันยังเข้ายังออกได้อยู่คุณตะพยายามไอออกมาเองนะเวลาไอเราก้มเยอะนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะมันจะออกมาข้างนอกง่าย
อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นหรือบางทีแบบเราอยู่คนเดียวถ้าติดแล้วมันไม่ออกให้ก้มตัว
ก้มตัวไอให้แรงไม่ออก
คือกลไกตัวเองมันจะพยายามช่วยตัว
ครับ
ดีที่สุดแล้วเราไปล้วงนี่บางทีมันไปดันให้มันลงไปในหลอดลมอันตรายกว่านะ
เออฮะครับผมอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าหนักถึง
อ๋อ
เสียงไม่มีแล้ว
เออ เออ
ต้องแบบ
ไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อมันเออ
ไม่ได้ละลมไม่เข้าละ
ยังไงทำไงทำไง
คือเราสังเกตง่ายๆมันจะมีทรายหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เขาจะกุมคอตัวเองเพราะ
อือหือ
ผมมันอึดอัดมากจริงๆนะหรือว่าบางทีเขาทุบเขาตีเขาเรียก
อืม
ครับ
นะครับ อันนี้ต้องการการช่วยเหลือ
อือ
ครับ
นะฮะ
หือ
อ่ะคุณตาไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวผมช่วยผมรู้วิธี
ครับ ฮะ
อือหือ
นะครับ ก่อนอื่นเราอาจจะต้องโทรเรียกรถพยาบาลไว้ก่อนวิธีการช่วยเหลือตรงนี้คือเป็นการกระทุ้งท้อง
ที่เคยดูในหนังไหมครับที่
เป็นการกระทุ้งท้องนะครับก็คือ
อย่างนี้
อันนี้คือเราต้องช่วยเขาถูกไหม
เราต้องช่วยเขา แล้วเราจะอ้อมไปทางข้างหลังเขา
เอางี้ฮะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ใช้กำมือ
ครับ
กดที่บริเวณท้องนะใต้ลิ้นปี่สูงจากสะดือขึ้นมานิดหน่อย
ครับ อ๋อ อ๋อต้องสูงนิดนึงนะเราบางทีเรากดต่ำมัน
อือหือ
นะฮะเดี๋ยวผมทดลองกับตัวเองให้ดู
ไม่ออกตรงนี้ ได้ครับ
ตรงช่วงซี่โครงใช่ไหมเวลา
นะจะได้ไม่เจ็บ
อ่าฮะ
คนได้รู้จะได้รู้
อ่าฮะ
นะครับ
ให้ลองจับตัวเอง
อ่าครับตาม
ก็คือใต้จากลิ้นปี่ลงไป
ครับ
ครับ
นะครับใช้มือข้างที่หนักกำมือ
ฮะ
นะฮะอีกมือหนึ่งมากุมไว้
ฮะ
นะฮะ
อือหือ
สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องการกดเข้าไปข้างในแล้วดันขึ้นข้างบน
ครับ โอเค
นะฮะตรงนี้มันจะไปดันกระบังลมให้มันผลักลมออกไป
ครับ ครับ
ให้อาหารมันออกนะฮะก็จะประมาณนี้
อืม
จะอ้วกจริงเหรอ
อ๋อเออ
ทำ
ต้องแรงนิด
เออ
แล้วจะอ้วก
หนึ่งคือเรียกว่าเรากระทุ้งเนี่ยเขาต้องตัวโยน
ฮะ ครับฮะ
นะฮะทำไป
อันนี้คือหมายถึงย้ำว่าเป็นกรณีที่เราช่วยคนที่กำลังติดคออยู่นะ
ครับ เออ
และคนที่ถูกช่วยควรจะยืนหรือจะนั่งหรือต้องยังไง
ยืนดีกว่านะ
อ่าสมมติ
อ๋อ
คือเราต้องเคลียร์ข้างหน้าก่อน
เราจับเขายืนก่อนเรา
ครับ
เราต้องเคลียร์ข้างหน้าก่อน
จับเขายืนก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าเขามีโอกาสล้มได้เขาอาจจะหมด
โอเค สมมุติคุณตาตะกี้นั่งกินข้าวอยู่แล้วติดคอก็ต้องเอาจับคุณตายืนขึ้นก่อน
ครับอ่ะ
ผมก็มายืนข้างหลังนี้เหลื่อมๆนะฮะคือขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ขาหนึ่งโน้มมาข้างหน้าเผื่อว่าเขาล้มได้
ครับ โอเค อือหือ ครับ
ฮะ
นะฮะแล้วเราก็กระทุ้งเข้าไปอึกอึกอึก
อ๋อ
ถ้าอ้วกในรายการจริง
มีคนทางบ้านถามมาทุบหน้าอกอันนี้ไม่ใช่ถูกว่าอันนี้ไม่เรียกว่าทุบหน้าอก
อันนี้มันข้างใต้ข้างใต้
ไม่ใช่อันนี้คือการกระทุ้งท้อง
เออข้างใต้อ๋อ
อ๋อครับผมแล้วลูบหลังช่วยได้ไหมคนทางบ้านถาม
นะฮะ
รูปหลังมันเหมือนเวลาเราเมาหรือเปล่า
<laughs> หรือจะอาเจียน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะครับ
ไม่ช่วย
ทุบหลังบางคนชอบทุบหลังนะฮะ
เออใช่เนี่ยในหนังส่วนมากจะเห็นแบบนั้นนะเออทุบไว้ก่อน
อืม
ตรงนี้มันอาจจะทำให้มันกระเทือนไปเขย่ามาแล้วมันหลุดลงไปในหลอดลมลึกกว่าเดิมอันนี้จะอันตราย
ไหลลึกกว่าเดิม อ๋อเพราะ
อ๋อ
มาก
ฉะนั้นตรงนี้ดีที่สุดเออ
เพราะ
ดีที่สุด
เอยเออถ้าไม่ฟังจากคุณหมอไม่รู้นะว่ามันต้องดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างนี้
ใช่ไหม ก็คือไม่ใช่กดลงอย่างเดียวต้องกดแล้วช้อนขึ้นด้วย
ใช่ เรา เข้าใจว่ามันคือกดเข้าแต่จริงๆมันต้องกดขึ้นกดขึ้นอย่างนี้
อือหือ
ต้องกระแทกต้องจุกต้องเจ็บนิดหนึ่ง
เออ ครับ เออเจ็บ
ครับผม
ต้องเจ็บนิดหนึ่ง
ครับ
วิธีการปฐมพยาบาลแบบนี้ใช้ได้กับทุกวัยไหมถ้าเป็นผู้สูงอายุล่ะ
อืม
ตั้งแต่1 ขวบขึ้นไป
ได้หมดเลยผู้สูงอายุก็แบบนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับนะ
แต่
อ๋อ
คือเวลา
ถ้าแรงเกินไประวังกระบังลมหัก
เออใช่
เราอ้อมมือเนี่ยเราระวังอย่าไปกดซี่โครงเขาเดี๋ยวกระดูกหัก
เออกระดูกหัก
อือหือ
ก็ห่วงตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับ
ครับเออ
ครับผม
ถ้าคนตั้งครรภ์
อ่า
เออคนนั่งคันทำไงเนี่ย
แล้วเราจะกลัวตรงนี้มีท้องอยู่
ใช่
ครับ
นะฮะ
ใช่
ใช้กดหน้าอกทำได้ฮะ
สูงขึ้นมาหน่อย
สูงขึ้นมาหน่อยนะบริ
ประมาณราวนมไหม
เวณราวนม
โอเค
นะฮะแล้วก็กดลงไปนะครับหรือว่าสมมุติว่า เราไปเจอคนเขานอนอยู่ผู้สูงอายุนะไม่ได้ลุกนั่งทานอาหารอย่างพวกเรา
อือหือ
เราก็ใช้วิธีการกดไปที่ท้องในท่านอน กดไปข้างหน้า
อืม กดข้างหน้าดันขึ้นไปนิดนึง
ก็คือ แบบ คนที่สำลักกันนอนอยู่ก็คือกดลงไปเลย
กดที่ลิ้นปี่เหมือนกันแต่ว่ากดในท่านอนก็ทำได้
ครับ อันนี้เป็นกดลงเฉยๆไม่ต้องช้อนขึ้น
ช้อนขึ้นเหมือนกัน
แล้วต้อง
อ๋อต้องช้อนขึ้นเหมือนกัน
ให้คนหนึงช่วยบีบปากเขาไว้ไหมให้เขาอ้าปากไว้ก่อน
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมันขึ้นมันก็มาอยู่ที่คอเองนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันจะออกเองกลไกมันจะออกเองอ๋อโอเคครับ
สมมุติว่ากดไม่สำเร็จ
ฮะเออถ้ากดไม่สำเร็จไงต่อ
อันนี้ก็จะยุ่งนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะคือโอกาสสำเร็จอาจจะ
อ่าฮะ
50-70% นะครับสมมุติว่าเรากระทุ้งไป10
ครับ
ครั้ง20 ครั้งแล้วมันไม่ออกนะฮะสุดท้ายคุณตาอาจจะหมดสติ
ครับ
เราค่อยๆเอาเขาล้มลงนะอันนี้ต้องปั๊มหัวใจ
จะ4 นาทีแล้วครับ
ปั๊มหัวใจกดหน้าอก
ฮะ
CPR
CPR เลย
อ๋อ
กดเลย
ได้ฮะ
นะฮะระหว่างรอรถพยาบาลที่เราเรียกไว้แล้ว
แล้วระหว่างกดหัวใจปั๊มหัวใจมันจะมีโอกาสหลุดออกมาอีกไหม
บางครั้งฮะคือการกดหน้าอกเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มแรงดันในปอดบางครั้งมันก็ทำให้สิ่งแปลกปลอมนี้หลุดออกมาได้เหมือนกัน
ครับ
ครับผมทางบ้านถามมาเหมือนแบบเวลาเราเห็นเด็กจมน้ำ
นะ ครับ
และส่วนมากก็คืออันนี้ก็คิดว่าน้ำเขาเข้าไปติดจนหายใจไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันอ่ะ
ลักษณะคล้ายกัน อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กเล็กน้อยกว่า1 ปีเนี่ยเราจะใช้วิธีทุบหลังนะแต่กรณีนี้เราต้อง
อือหือแต่เขาจะอุ้มแต่ส่วนมากตามภาพหนังแล้ว
เอาหัวต่ำ
เออ
ต้องหัวต่ำกว่าท้องแล้วทุบปึ้งปึ้งปึ้งลงไป
ครับ ถ้าเด็กปุ๊บก็ง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อยบางทีเขาอุ้มพาดบ่า อย่างนั้น
ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันก็คือ
แต่ให้หัวมันเอียงลงไปข้างล่าง
ให้หัวต่ำ
ให้หัวมันต่ำข้างล่าง
ต่ำลงไป อาหารที่กลืนง่ายกว่าคือของที่มันหนืดข้น
อือหือ
อย่างเช่นโจ๊กหนืดหนืด
ฮะ
ซุปข้นๆตรงนี้มันมีความเหนียวอยู่บางทีมันกลืนให้มันลงท้องง่ายกว่า
อ๋อ
อ๋อถ้าลื่นเกินไปไม่มีความหนืดเลยก็อันตรายอีก
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
นะคุณพ่อไอทุกครั้งที่กินข้าวแบบนี้อันตรายไหม ไอทุกครั้งที่กินข้าวครับ
อันตรายครับ อันตรายครับ คือปกติแล้ว เวลาเราทานเราไม่ควรจะสำลักเลยงั้นเราก็ไม่ควรจะไอด้วยนะฮะอันนี้แปลว่าต้องไปตรวจละการกลืนมีปัญหาไหมหรือว่าท่านเป็นโรคไอเรื้อรังเป็นโรคปอด
เคยมีเคสที่คุณหมอช่วยไม่ทันไหมเวลามันมีสำลักแล้วเขาติดอยู่คอแล้วมาถึงมือคุณหมอจริงๆยังไม่เกิน4
เออ
นาทีนะแต่ช่วยไม่ทันมีบ้างไหม ในชีวิตเคยเจอไหมครับ
ช่วยได้
ช่วยได้ทุกครั้ง
ช่วยได้
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วพาไปส่งมือคุณหมอทันยังไงก็รอดสำหรับอาการสำลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณหมอบอกตอนแรกงั้นหนึ่งคนแบ่งไปโทรก่อนเลยอีกหนึ่งคนจะช่วยกันก็จะ
มันไม่ได้ เออ ฮะ
มันก็จะได้
แต่ส่วนใหญ่พวกรถกู้ภัยเขาจะรู้วิธีเบื้องต้นอยู่แล้วใช่ไหมครับเขา
ใช่ครับ
อือหือ
จะถูกสอนมาอยู่แล้วและบางทีอาจจะไม่ต้องถึงคุณหมอด้วยซ้ำ
รถกู้ภัยเขาก็จะมีการใส่ท่อช่วยหายใจ
อ่า
นะคือเราง้างเราใส่ท่อลงไปในหลอดลมยังไง
อืม
ครับ
เราต้องเปิดทางได้
ฮะ
นะครับบางครั้งก้อนนี้อยู่ในหลอดลมเราใส่ท่อลงไป
ปั๊บ
มันดันลงไปลึกขึ้นแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆมีลมเข้าปอดได้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้กันทีหลัง
อืม ฮะ ครับ
ครับผมเพราะว่าผลข้างเคียงที่ตามมาคืออย่างที่บอกครับถ้าไม่เสียชีวิตไปเลยหรือว่าลงเข้าไปแล้วติดเชื้ออันนี้ก็รักษาตามมา
ค่อยไปเอาออกทีหลัง
แต่ว่าบางทีคือการ เรื่องอากาศหายใจอากาศก็ไม่ไปสมอง
สำคัญสุด
สำคัญที่สุด5 นาที
อย่างเงี้ยเป็นระยะเวลา 4-5 นาทีคราวนี้เดี๋ยวจะเป็นเจ้าชายนิทราหรืออะไรก็ยิ่งอันตรายเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ควรจะสำลักถ้าเราดูแลตัวเองคุณหมอฝากปิดท้ายเราจะต้องป้องกันยังไง
ครับ
ก็ป้องกันก็คือ จะต้องระวังนะครับไม่ให้สำลักนะครับ ทานอาหาร ลุกนั่งนะครับห้ามนอนนะครับเคี้ยวให้ละเอียดให้เวลานิดนึงนะครับแล้วตั้งใจกลืนตั้งใจกลืนคือ กลืนอย่างตั้งใจให้กล้ามเนื้อมันดันลงไปให้เต็มที่